สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับวิเคราะห์ฟุตบอล ประจำวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ผมจะมาคัดเน้นๆให้ 3 ตัวเหมือนเดิมครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับสเปอร์ เกมนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มดีเป็นลำดับจากแพ้รวด 2 เกม แบบยิงไม่ได้ แต่ก็เป็นเกมเยือนทั้ง 2 เกม อีก 3 เกมหลัง มีเสมอ 1 ชนะ 2 และเป็นเกมเยือนอีกด้วย ที่ชนะมาได้ 2 เกมฝั่งทีมเยือนอย่างสเปอร์ ชนะ 3 เกมติด ผลงานเริ่มแรงต่อเนื่อง เกมเยือนก็ดี มีแพ้แมนยูมาแค่เกมเดียวเท่านั้น ขุมกำลังแนวรุกฟูลทีม มีตัวพลิกเกมอย่างซองเฮิงมิน และแฮร์รี่เคน มองแล้ว สเปอร์ ดูดีกว่า น่าจะเบียดเอาชนะได้ คู่แรกวันนี้ไปทางสเปอร์ครับ ไปต่อกันในคู่ที่ 2 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บอร์นมัธเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล แต้มในตารางของบอร์นมัธอยู่อันดับ 2 นับจากท้ายตาราง ได้เสมอแค่เกมเดียวจาก 5 เกมที่เหลืออีก 4 เกม แพ้ทั้งหมด เกมนี้งานยากอีก รับการมาเยือนของทีมหัวตาราง แต่เกมเย่าก็ยังได้ลุ้นอยู่ฝั่งสาลิกาดง นิวคาสเซิล ต้องการ 3 แต้ม เพื่อรักษาอันดับ 4 ถ้าเสมอก็ยังรั้งอันดับ 4 ได้อยู่ เพราะสเปอร์ มีแต้มห่างอยู่ 3 กับเกมเยือนก็ยังลำบากอยู่ แม้ว่าแรงจูงใจดีก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมในกลุ่มหัวตารางของลีกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะบุกมาบดเอา 3 แต้มกลับบ้านได้ ไม่น่ายากนัก เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเหมาะสมกว่า และคู่สุดท้ายของคืนนี้บุนเดสลีกาเยอรมัน แวร์เดอร์เบรเมน จะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมน ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ถือว่า ฟอร์มพอจะดูมีกระเตื้องขึ้นมาอยู่บ้างเหมือนกัน เพราะเกมในลีก2เกมหลังสุด พวกเขาก็เพิ่งจะเก็บมาได้ 6 แต้มเต็ม ขณะที่ทีมเยือนโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเกมในลีก4เกมหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยรวดมาได้ทั้ง 4 นัดมองว่ามีเขามาเป็นได้ที่สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เหมาะสมกว่า ก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่สเปอร์ คู่ที่ 2 นิวคาสเซิล และคู่ที่ 3 โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ใครชอบตามนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี แตกอิ่มอิ่มจุกๆกันนะครับ ก่อนจากกันไป ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ